นะ ฉะนั้นเมื่อมันขึ้นเมื่อมันลงอย่างนั้นน่ะ เราทำความดีไว้อย่างที่พวกเราทำกันมานี่ก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีน่าอนุโมทนามาก นะ ชื่อเสียงของครูบาอาจารย์ที่มาเผยแผ่ในสายของหลวงปู่ชา นะ ก็ระบือลือไกล นะถ้าใครพูดถึงอังกฤษก็ต้องพูดถึง วัด สายหลวงปู่ชา อย่างนี้ นั่นเป็นนิมิตหมายให้พวกเราได้รู้กันว่าพวกเราที่มาคนไทยที่มาอยู่ในต่างแดนนี้ ถึงยังไงยังไงก็ยังเป็นคนไทยอยู่ พุทธศาสนานี้คู่กับคนไทย ไม่ว่ายากดีมีจนยังไง ก็จะคอยดูแลอุปถัมภ์ประถากพระเจ้าพระสงฆ์ อย่างนี้ อันนั้นเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมาย อย่างเราไปต่างประเทศเราจะเห็นฝรั่งสวัสดีครับสวัสดีค่ะ อันนี้ เป็นสิ่งที่เชิดชู ความเป็นไทยของเรา อย่างอาจารย์ไป หลายหลายประเทศก็ได้เห็นอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นสิ่งนี้เป็นความดี นะและเราก็อย่าหยุดอย่านิ่งอย่าหมดกำลังใจ นะเชื่อว่าบาปมีบุญมี บุญรักษาเราอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังนั่นแหละ คนที่เขาประมาทอย่างนั้นตอนนี้เขาไม่มีอันจะกินแล้ว ในสมัยที่เขาเจริญรุ่งเรืองนั้นเขาประมาท ไปดูถูกว่าไปทำไมวัดนะ ไม่ดูกิจการงานเลยวัดทำให้มึง รวยหรือมันก็ไม่รวยหรอกไม่รวยแล้วก็ไม่จนนะพออยู่ได้ นะแต่คนที่ประมาทอย่างนั้นเขาตกต่ำลงไปจน ไม่มีอันจะกิน สมัยก่อนหน้านั้นเขาเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ดูถูกพวกที่ไปวัดไปวา นั่น ฉะนั้นพวกเรา ที่ได้มาเจอครูบาอาจารย์ ให้พากัน มีกำลังใจ อย่าคิดแต่ว่าเราคนเดียวเท่านั้นที่เจอวิกฤตการณ์อันนี้นะ วิกฤตการณ์นี้เป็นวิกฤตการณ์ที่เกิดทั่วโลกนะรู้จักประหยัดมัธยัสถ์ ใช้จ่าย ในสิ่งที่จำเป็น